สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเอาน็อตออกนะครับน็อตคอนโซลน็อตอะไรเงี้ยพวกเนี้ยที่เวลาเราขันไม่ออกนะครับ ต่อให้ตอกหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ออกนะ วิธีก็ไม่ยากนะครับก็หาสว่านนะครับสว่านแบบไหนก็ได้นะครับแล้วก็ดอกที่ให้มันใหญ่กว่า น็อตนิดหน่อยหรือใกล้เคียง กับน็อตเบอร์10นะครับที่เราขันกันนะเราก็เจาะไปเลยนะ เจาะให้ทะลุไปเลยนะครับ สว่านแบตหมดนะครับ มันจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็หลุดออกมาเลยนะครับ แล้วทุกคนก็ สังเกตดูดีๆนะมันก็จะมีหัวน็อตแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดชุดคอนโซลออกก่อนนะครับ เราก็ถอดคอนโซลออกแล้วนะครับ เนี่ยเวลาเราเจาะเสร็จนะครับมันก็จะมีหัวคาไว้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าบางคันที่มันนานๆครับมันจะขึ้นสนิมนะครับแต่บางคันถ้าเกิดคันใหม่ๆหรือว่าที่จะ ตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้ยังไม่ขึ้นสนิมนะครับเราก็สามารถเอาพวกครีมพวกอะไรเนี่ย คีบออกได้เลยเราเจาะเสร็จนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปตอกมันนะครับไม่ต้องไปเอาไขควงตอกอะไรตอกพวกน็อตคอนโซลพวกเนี้ยคือมันจะบิดนะครับเวลาเราตอกมันจะบิด นะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือแบบเนี้ยประมาณนี้นะครับทำได้เลยนะครับ อันเนี้ยพอเราเจาะมันไม่มีจุดยึดอะไรละ ทีนี้เราเอาครีมเนี่ย คีบออกได้เลยนะครับหรือใคร มีที่สว่านเจาะหัวนำเนี่ยสามารถเอาออกได้เลยเนี่ยครับมันก็ออกง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ออกยากนะครับแต่ถ้าตอนที่มันอยู่แบบนั้นนะเราตียังไงมันก็ออกยากนะครับในกรณีที่มันไม่ออกนะครับ เราก็ต้องเจาะน็อตทิ้งแล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่ตัวนี้ไม่เสียหายคอนโซลไม่แตกรูตรงนี้ไม่บิดไม่อะไรนะครับถ้าเราไม่ตอกตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย มันก็จะออกมาแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นวิธีการเอาน็อตออกตามคอนโซลพวกนี้ คือเวลาเราเจาะไปอ่ะมันก็จะมีให้เราคีบออกอยู่แล้วนะครับ ตรงเนี้ย คือเราเจาะตรงไหนก็แล้วแต่นะครับเจาะคล้ายๆกันเวลาเราเจาะมันจะเกิดความร้อนนะครับมันก็จะทำให้ มันออกง่ายนะครับประมาณนั้น บวกกับหัวที่มันเสียแล้วนะครับมันก็ขันไม่ออกประมาณนี้นะครับมันจะดึงหลังไว้ นะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะก็มา แชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อใครที่เจอว่าปัญหาที่จะเอาน็อตออกนะออกแบบไหนนะครับ ก็วิธีผมก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้ดอกสว่านที่ให้มันโตเท่าน็อตนะครับเนี่ยครับ โตเท่าน็อตโตกว่าก็ได้นิดหน่อยนะครับ คือ โตกว่าก็ได้ คือเราเจาะให้มันขาดนะครับ ก็คือให้หัวน็อตตัวเนี้ยหลุดออกแค่นี้นะครับ หลุดออกเราก็สามารถถอดได้เลย พอถอดเราก็มาขันออกตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจคอมเมนต์แนะนำผมได้ อะไรผิดถูกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ